สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องนำวัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลานะครับ หลายรุ่นนะครับเป็นเนื้อผงนะครับ พระสมเด็จ รุ่นเสาห้านะครับเนื้อผงเก่า รุ่นหนึ่งปี สองห้าหกสามนะครับ นี่ครับ วัดโพธิ์ศรีสะอาด แกเปะ บนเคียงเครืออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วัตถุมงคลของหลวงปู่เนี่ยครับ นี่ครับโอ้ยสวยงามครับ เป็นพุทธศิลป์นะครับ นำมาให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะครับ แกะยากนิดนึงนี่ครับ อันนี้รุ่น เสาห้านะครับ เสาห้ารุ่นหนึ่ง นี่ครับ สวยงามครับ สร้างเมื่อปีหกสามนะครับ นี่ครับ เป็น รูปใบหน้าหลวงปู่นะครับรูปใบหน้าหลวงปู่แล้วก็มียันนะครับรุ่นหนึ่งนะครับ อ่าจะมี ลงไว้ว่ารุ่นหนึ่งแล้วก็มีเนี่ยครับ เป็นโค้ดเหมือนเลขโค้ดเหมือน รัศมีนะครับ ครับ นี่ครับ มีเลขเก้านะครับเลขเก้าสี่ด้านเลยครับ สี่ทิศเลขเก้านี่ก็เลขเก้า นี่ก็เลขเก้าเลขเก้าสี่ทิศนะครับ สองห้าหกสาม อ่าเป็นตัวหนังสือไทยนะครับ ตัวหนังสือก็ หลวงปู่ หลวงพ่อศิลานะครับ ไม่ใช่หลวงปู่นะครับเป็นหลวงพ่อศิลา สิริจันโท นะครับวัดโพธิ์ศรีสะอาด แกเปะด้วยนะครับแล้วก็จังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็ สองห้าหกสามนะครับนี่ครับ เป็นรูป ใบหน้าหลวงปู่นะครับรุ่นหนึ่งนะครับ แล้วก็มีรูปยัน ที่หลวงปู่ใช้ประจำตัวนะครับ รุ่นหนึ่งนะครับนี่ครับ จนเลขเก้านี่สี่ด้านเลยครับ เลขเก้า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 สี่ด้านนะครับ นี่ครับขอบข้าง รูปลักษณ์วัตถุมงคลนี่ นี่ครับ นี่ครับ สวยงามมาก นี่ครับ เนื้อผงเก่านะครับ พระสมเด็จรุ่นเสาห้าเนื้อผงเก่า รุ่นหนึ่ง ปีหกสามนะครับ อ่า นี่ครับ ครับ เราก็มาดูอีกรุ่นหนึ่งนะครับ อันนี้ สมเด็จปกโพนะครับ เด็จปกโพนี่ มีมวลสาร มากมายนะครับแล้วก็ มีเกศาหลวงปู่ สมมาด้วยนะครับนี่ครับเป็นเกศาหลวงปู่นะครับนี่ครับ ฝังตะกรุด ทองแล้วก็ตะกรุดเงินนะครับตะกรุดสองดอก ครับเป็นปกโพอันนี้เป็นรูปใบโพนะครับเป็นสมเด็จ จะพลิกดูด้านหลังนะครับ นี่ สมเด็จปกโพ รุ่นบารมีสิริจันโทนะครับสมเด็จปกโพรุ่นบารมีสิริจันโท อายุวัฒนมงคลเจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับนี่ครับ นี่ครับอืม สมมวลสารผสมเกศาหลวงปู่แล้วด้านหลังเนี่ยครับ หลวงปู่มหาศิลานะครับ ยัน แล้วก็มียันนะครับ ยันประจำตัวหลวงปู่ที่ใช้ประจำนะครับ นี่ครับมวลสาร แล้วมีเลขโค้ด นี่ครับ เลขโค้ด เก้าเก้าเก้า อ่าโอ้โหเลขไทยนะครับ เก้าสามตัวนะครับเก้าเก้าเก้า เก้าสามยี่สิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบเจ็ดเอาสองกับเจ็ดมารวมกันก็ได้เป็นเก้าอีกเช่นเดียวกันนะครับ เนี่ยขอบตัดมาดูขอบข้างขอบตัด พระสวยงามมาก เป็นพุทธศิลป์ เนี่ยครับ ด้านขอบนะครับขอบ โอ้โห นี่ครับฝังตะกรุดนะครับ พระไม่มีบิ่นแตกลานนะครับ นี่ครับ เลขเก้า เก้าสามตัว ขอบข้างอือหือสวยงามครับนี่ครับ สมเด็จ รุ่นบารมีสิริจันโทนะครับ อายุวัฒนมงคลเจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับนี่ครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทโอ้โหสวยงามครับ ครับ ท่านใดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะไม่พลาด ในคลิป ดีๆต่อไปนะครับสวัสดีครับ